สวัสดีจ้าพี่น้อง ดอกพุดได้จ้ะดอกพุด พุดผาจ้ะมะลิป่าจ้ะพี่น้อง กินมันก็หอมคือดอกพุดอะจ้ะพี่น้อง บานจ้ะบานแล้วบานแล้ว ดอกก็แข็งๆนะจ้ะนี่ แข็ง อันนี้อีกสองมือจังสีบานจ้ะพี่น้องนี่จะเป็นสิ นี่บานบ่พร้อมกันดอกดอกนี่กับดอกนี่ดอกนี่ นี่ อันนี้ดอกแฝด พุดผามะลิป่ามึงดูพี่น้องดอกใหญ่ต้นนี้ดอกใหญ่จ้ะ บานก่อนหมู่เลย นะบานอยู่ดอกเดียวโคโล <laughs> ดอกต้นนี้ก็สิ ต้นนี้ดอกบ่ดกปานใดพี่น้องเพราะว่ามันเพิ่งเป็นดอกนะจ๊ะเนาะหัวก็ร้องดอกปีนี้นะจ๊ะพี่น้องดอกบ่ดกปานใดว่ะ แต่ว่าตอก็งามคือเก่าไม้พวกนี้ตองามจ้ะพี่น้อง พุดผามะลิป่านะจ๊ะสามพันตา บุปผาราตรีนะจ๊ะบ้านเฮาเอิ้นแบบปัดหินพี่น้อง ปัดหินบ้านเฮาเอิ้นหน่วยมันสิเป็นกลมๆคือ แข็งๆนะจ๊ะถ้ามันออกดอกแล้วมันสิมีหน่วยเด้พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นบักปัดบักปัดหิน นะจ๊ะไม้ภูเขา ไม้ในป่าแล้งๆจ้ะ มารู้จักกันเลยไม้พวกนี้มันสิอยู่ในป่าแห้งๆแล้งๆนะจ๊ะพี่น้อง คันแม่นแต่กี้เฮาก็ไปขุดไปกุนนะแม่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ไปขุดแล้วนะจ๊ะบ่มีผู้พาไปขุด เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยได้ ขายอย่างเดียว เฮาก็อยู่ขายอย่างเดียวจ้ะพี่น้องซื้อมาเลี้ยงขาย คันแม่นสมัยแต่กี้ไปขุดเองล่ะ หาขุดมาเองมาเลี้ยงขายเองพร้อมล่ะ <laughs> ต้นนี้ก็งามอยู่จ้ะพี่น้องไม้ต้นนี้ มันสิเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เปลือกขนาดเปลือกเขายังแข็งเด้พี่น้องนี่ นี่เปลือกก็แข็งผิวแข็งจ้ะพี่น้องไม้พวกนี้เนาะ ไม้พวกนี้มันสิทนแล้งจ้ะพี่น้อง มักอยู่แล้งๆ อยู่แล้งๆแต่ว่ามักน้ำคือกันเด้ นี่หดน้ำเปียกๆก็ได้ นะจ๊ะอยู่แล้งแต่ว่าหั้นอยู่น้ำ หม่องแห้งๆหม่องคลองน้ำสิกับมีจ้ะพี่น้องอยู่น้ำดินแห้งๆก็อยู่จ้ะพี่น้อง นี่ดินแห้ง หดน้ำเขาหดน้ำมันมันก็งามคือเก่านะจ๊ะ อยู่ในป่าแห้งๆป่าน้ำโคกน้ำนนพู้นล่ะพี่น้อง อันซุ้มที่เป็นหากกองยงเจงเยงนั่นสิอยู่น้ำ เลาะห้วยเลาะคลองหม่อง มันแห้งๆแล้งๆนะจ๊ะ อันนี้บ่แม่นเด้อ เขาก็มีหลายต้นอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าต้นที่เขามักๆต้นที่เขาเลี้ยงแล้วก็เขาดูแลรักษาดีๆมีอยู่สามต้นนี่แหละ <laughs> ต้นนี้เบิ่งดอกต้นนี้เต็มอยู่ป่ะ เป็นพุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันบานนะโอ้ย ต้นนี้เขาว่าขายสองพันผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวทักมาเอาเด้อนี่ นี่แต่ว่าเขาก็บ่ได้ เดือดร้อนเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งดอกเขา มันสิออกดอกนี่มันหายากเนาะจ้ะพี่น้องบางต้น เก้าปีสิบปีก็ยังบ่ทันได้ออกดอกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ทั่วเขาสิเอามาเลี้ยงได้เป็นดอกปานนี้เนาะ หายากเด้ต้นพุดป่ามันสิออกดอกนะนะพี่น้อง ออกอยู่แต่ว่ามันหังโดนใช้เวลาโดนอันนี้เราเอามาเลี้ยงจนว่ามันออกดอกแล้วนะพี่น้อง นี่สองพันกับว่าแพงต้นใหญ่พร้อมอันนี้ต้นใหญ่เลยจ้ะนี่ ต้นใหญ่สูงประมาณเมตรสี่สิบ เมตรสี่สิบเมตร สี่สิบห้าประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบต้นนี้สูง ไม่ผิวแก่แล้วไม่แก่แล้วจ้ะพี่น้องไม่พวกนี้ ต้นละสองพันเนาะจ้ะ สองพันหมดทั้งสามต้นเลยจ้ะพี่น้องที่มันออกดอกเนี่ยนะจ้ะ อีกต้นหนึ่งมันก็สิถึกแน่เพราะว่ามันต้นน้อยเขาว่าขายพันหาอยู่ทางไหนพุ่นละจ้ะพี่น้อง มันมีอยู่สี่ต้นนี่แหละแต่ว่าต้นที่เขาดูแลรักษาดีๆเขามาไว้ทึ่งหน้า เขาก็ว่าต้นละสองพันเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นหนึ่งสิอยู่นี่พี่น้อง ย่างไปเบิ่ง ต้นหนึ่งนะจ๊ะ ต้นนี้ก็ออกดอกคือกันจ้ะพี่น้อง กิ่งนี่น่าจะแห้ง แห้งบ่ บ่แห้ง โอ้ย หักถิ่มเสย <laughs> กะสร้าง เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่ นี่แห้ง กิ่งนี่แห้ง นี่แห้งฮอด เบิ่งมันต่อยอดแต่ยังมันบ่มีใบนะพี่น้อง มันต่อยอดขึ้นมา ตัวนี้ออกเต็มต้นจ้ะพี่น้อง ออกดอกเต็มต้นด้วยกัน แต่ว่าเขาออกไปก่อนหมู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ต้นมะขามมาใหม่จ้ะพี่น้อง เขาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเที่ย จนว่ามันโป่งแล้ว มะขามนะจ๊ะ ต้นมะขามนั่นนี่ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมานี่ มะขามมาใหม่ แตกแล้ว นี่ โป่งแล้ว โป่งแล้ว ตอนนี้เติบจ้ะพี่น้อง ต้นใหญ่ อยากได้ก็ทักมา เดี๋ยวไปแต่งทรงใดก็สิเอามา คันบ่เอาไปแต่งเราก็สิเลี้ยงไว้ถ้าแต่งเองนะจ๊ะ มีซากพร้อม ขามตัวนี้ซาก มะขามนะจ๊ะ เห็นบ่เพิ่นเอามาเพิ่นก็บ่แต่งหยังดอกพี่น้อง เพิ่นบ่แต่งเขาก็เลื่อยบ่ไหวนะจ๊ะ มันต้นใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ตาเราเอามาให้ราคาบ่แพงดอก แล้วเขาก็สิขายบ่แพงดอกพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นนี้นะจ๊ะ บ่เกินสองพัน แต่ว่ามันต้นใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ไม้สามหลักสี่หลัก ผู้ใดมักเฮ็ด Bonsai ไม้หมู่ ไม้ตอเดียวกันจ้ะ ไม้ต้นเดียวกันนะจ๊ะ มะขาม เนาะฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้องคลิปนี้มาซ้ำนี้ ขอบคุณที่เขามารับชม ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะจ๊ะ จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละ